คือตัวฟีเจอร์ที่เจ๋งที่สุดนะ ลูกค้าตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเขาชอบฟีเจอร์นี้มากๆ มันคือการผสม layer ได้ถึงแบบมันมีทั้งหมด สิบหก รูปแบบ และเอา สิบหก รูปแบบเนี่ยมาผสมได้อีกถึง สองร้อย รูปแบบเลยนะ คือแบบโหเจ๋งมากตามใจเราเลยแหละ ฟีเจอร์เนี้ยมันทำให้แป้นเดียวเนี่ยมันสามารถทำงานได้ สอง เสียงพร้อมกัน เราจะเลือกได้ว่าเสียงหนึ่งออกเป็นเสียงอะไร เสียงสองออกเป็นเสียงอะไร จะมาพร้อมกันหรือมาทีหลัง หรือมาเบามาดัง อันเนี้ยมันทำได้ในตัวฟีเจอร์ curve ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าตัวเนี้ยเวลาที่มันผสม layer ในรูปแบบต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างที่หนึ่งก่อน ก็คือตีเบาออกเสียงหนึ่ง แล้วพอมันเริ่มดังขึ้น หรือตี accent เนี่ยมันจะออกอีกเสียงหนึ่ง มันทำได้โดยทันทีเลยนะ แบบที่สอง เดี๋ยวผมจะทำตัว snare เนี่ยให้มันผสมเสียงกันเลย แบบ layer A กับ layer B อ่ะเอามาผสมกันแล้วตีออกมาพร้อมกันเลย เสียงหนึ่งกับเสียงสองใน volume ที่ต่างกัน เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม layer ออกก่อน ให้ดูว่าเสียง A เนี่ย layer A เป็นแบบนี้นะ กดอีกที layer B เป็นแบบนี้ กดปุ๊บ ผสมกันเลยนะ เห็นไหม เราจะได้ยินเสียงบนกับเสียงล่างพร้อมกันทันที